ในหอพัก เรื่องเล่านี้มีฉากหลังเป็นหอพัก ใกล้กับมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งแถวศาลายา ซึ่งมีนักมาใช้บริการเช่าพักกันมาก เรื่องผีในพันทิปเรื่องนี้ สมาชิกหมายเลข 2255784 ได้ออกมาเล่าประสบการณ์ชวนสยองในช่วงเดือนมีนาคม ว่าการได้เข้าไปพักในห้องหนึ่งของหอนั้น ต้องพบเจอกับเรื่องราวอะไรสุดสะพรึงบ้าง เรื่องนี้มันเริ่มจากครั้งที่ผมกับแฟนได้ย้ายไปที่หอพัก อยู่ที่หอพักแห่งใหม่แถวศาลายา โดยหอที่ว่าอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง ดังนั้นจึงมีบรรยากาศเหมือนเป็นหอพักนักศึกษา เนื่องด้วยราคาที่ไม่แพงมาก จึงมีนักศึกษาจากสถาบันที่ว่าเช่าอยู่ที่นี่อยู่มาก แต่น่าเสียดายอยู่นิดหน่อย ที่ว่าหอพักนี้ไม่มีคนที่รู้จักกับผมอยู่เลย อย่างไรก็ตามเรื่องแปลกๆมันเริ่มเกิดขึ้น ตอนที่เราย้ายข้าวย้ายของเข้าไปในห้องหอใหม่ หลังจากสารวนกับการอยู่จัดแจงข้าวของและกวาดถูพื้น เราก็ได้พบปะกับเหรียญ10 บาทจำนวนหนึ่งวางเรียงรายอยู่ใต้เตียงนอน หลังจากนำเอาออกมานับดู พบว่ามีอยู่จำนวน 18 เหรียญ อย่างไรก็ตามอาจจะเนื่องด้วยที่เราทั้งคู่เป็นคนคริสตศาสนิกชน เลยมองข้ามในแง่ของไสยศาสตร์แบบไทยๆไป มาทราบความหมายในภายหลังว่ามันคือเงินสำหรับที่ไม่ได้เอะใจ สุดท้ายก็นำเหรียญเหล่านั้นไปหยอดเครื่องซักผ้าอัตโนมัติใต้หอ โดยไม่ได้นึกไม่ฝันว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าผีสุดหลอน หลังจากที่เข้ามาอยู่ที่นี่แล้วไม่ได้เจออะไรแปลกๆ แต่วันหนึ่งขณะที่กำลังนอนอยู่ที่เตียง ในสภาวะที่กึ่งหลับกึ่งตื่น จะว่าเป็นฝันก็ว่าใช่ แต่ภาพมันดูสมจริง ราวกับสิ่งที่เห็นมันเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า มีร่างผู้หญิงร่างหนึ่ง ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน กำลังอยู่ที่ปลายเตียง ผู้หญิงคนนั้นพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่าง แต่ฟังไม่ได้ศัพท์เลยสักคำ โดยพูดออกเสียงซ้ำไปซ้ำมาอยู่พักหนึ่ง ในขณะที่ผมเองกลับไม่ได้ตกใจอะไร แต่พยายามถามและทำความเข้าใจ จู่ๆเธอก็หยุดพูด ลุกขึ้นแล้วพุ่งตัวเจ้ามาที่ผม ผมเลยตกใจจนสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าเมื่อกี้ตัวเองได้ฝันไป แต่เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านั้น ขณะที่ผมกำลังพยายามหลับต่อ ตาก็ไปสะดุดเข้ากับภาพสะท้อนจากกระจกบานใหญ่ที่อยู่ตู้เสื้อผ้า ซึ่งมันกำลังสะท้อนภาพของฝั่งตรงข้าม มันทำให้ผมมองเห็นพื้นส่วนห้องน้ำ ซึ่งผนังอยู่ติดกับเตียงด้านที่ผมนอน สิ่งที่ดึงดูดสายตาผมก็คือ มือนิรนามข้างหนึ่งที่เกาะอยู่ขอบประตูห้องน้ำโผล่ออกมาให้เห็นนิ้วมือ ซึ่งระบุไม่ได้ว่าหญิงหรือชายในความมืดสลัว แต่กำลังเกร็งนิ้วและต้นแขน ที่หลบเข้าไปด้านหลัง คล้ายกับพยายามที่จะตะเกียกตะกายออกมาให้พ้นประตูห้องน้ำที่ว่านั้น ผมสะดุ้งลุกขึ้น แล้วรีบกระโจนไปเปิดไฟห้องน้ำดูทันที แต่กลับพบแต่ความว่างเปล่า ขณะเดียวกันที่แฟนซึ่งนอนอยู่บนเตียงได้ถามผมขึ้น ผมได้แถกบเกลื่อนไปว่าตัวเองปวดท้องหนักจึงรีบจะไปเข้าห้องน้ำเพราะไม่อยากให้แฟนรู้ เพราะแฟนผมเป็นคนที่กลัวเรื่องผีมากๆ จนกระทั่งคืนถัดมาคืนหนึ่ง ผมก็ฝันประหลาดเหมือนครั้งก่อน แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเหมือนเดิมไม่มีผิด ตอนนั้นราวๆ 2:00 ได้ ผมมองไปทางกระจกที ห้องน้ำที ด้วยความว่าจะมีมือโผล่ออกมาอีก แต่ก็ไม่มี กระทั่งเริ่มสังเกตความผิดปกติบางอย่าง ที่ผ้าม่านริมหน้าต่าง มันพลิ้วไหวแปลกๆ ทั้งๆที่หน้าต่างปิดสนิท และจู่ๆมันค่อยๆนูนขึ้น คล้ายกับมีอะไรดันขึ้นมาจากหลังม่าน จนในที่สุดก็เห็นชัดว่ามันเป็นรูปร่างคล้ายใบหน้าคน ผมสตันไปเลย เมื่อเห็นรอยที่ว่าจนนอนไม่หลับ ครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่อย่างนั้นด้วยความหวาดระแวงจนเช้า ได้ไปเล่าเรื่องผีเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง ก็ได้คำแนะนำมาว่าให้นำสิ่งของวัตถุบูชาที่นับถือไปไว้ใต้หมอนตอนนอน ซึ่งทีนี้ผมก็เลือกไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนั้นไม่นานก็เจอเรื่องแปลกๆอีก มันเกิดขึ้นในวันที่ผมและแฟนต่างแยกย้ายกันกลับบ้านในช่วงวันหยุด ซึ่งมีเพื่อนที่เป็นนักดนตรีคนหนึ่ง มีงานต้องมาเล่นใกล้กับมหาลัย จึงมาขอรบกวนนอนห้องผมอีกหนึ่งคืน สำหรับผมแล้วยินดีด้วยซ้ำ จะได้มีคนช่วยดูแลห้องให้ ทำให้เราได้กลับพักผ่อนบ้านอย่างสบายใจ แต่แล้วกลางดึกคืนนั้นเองที่มีสายโทรศัพท์จากเพื่อนผมดังขึ้น ผมดูเวลาประมาณ ตีสาม มันเรื่องด่วนอะไรถึงต้องโทรมาดึกขนาดนี้ ทันทีที่ผมรับสายก็รับรู้ถึงความกากกระอ่วนใจ ที่จะพูดของเพื่อน คล้ายกับว่าไม่แน่ใจจะพูดดีหรือไม่พูดดี บางทีอาจจะไม่มั่นใจในสิ่งที่กำลังเจอ หรือเห็นด้วยซ้ำ จนในที่สุดเหมือนตัดสินใจได้แล้ว เลยบอกว่าเรื่องนี้ไว้คุยตอนเช้าดีกว่า ก็เลยตัดบทจบเพียงแค่นั้น แม้ผมจะพอเดาได้ว่าเรื่องอะไร แต่ก็เห็นด้วยสุดว่าเรื่องนี้ควรคุยกันในตอนเช้า จนกระทั่งเช้านั้น เพื่อนผมก็โทรมาแล้วเริ่มเล่าให้ฟังแบบยาวเหยียด โดยจับใจความได้ว่า เมื่อคืน เพื่อนคนนี้กลับมาจากเลิกงาน เล่นดนตรีแล้วก็อาบน้ำและเข้านอนปกติ จนกระทั่งมาตื่นเอาตอนที่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เคาะกับประตูกระจกข้างทางระเบียงด้านหลัง แต่พอลองไปชะโงกดูแล้ว แต่ไม่เห็นอะไรเลย เสียงก็เงียบไป บางทีอาจจะเป็นเสียงนกที่มาทำรังแถวนั้น หรืออาจจะเป็นแมวก็ได้ แต่พอกลับมาที่เตียงสักพักก็ดังขึ้นอีก ก็เดินไปเดินมาอยู่ 4-5 รอบได้ จนในที่สุดจึงเดินออกไปเปิดประตูให้ดูแน่ชัด ขณะที่กำลังเปิดนั่นเอง เสียงเคาะก็ย้ายไปดังขึ้นที่ประตูหน้าห้องทันที จังหวะนั้นเพื่อนคนนี้ก็ไม่รอช้าไปเปิดประตูหน้าทันที แต่สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าไม่ใช่นกหรือแมว แต่กลับเป็นหญิงสาวในชุดนักศึกษา ยืนก้มหน้าก้มตา อยู่ใต้ผมยาว เลยทักถามไปว่า
มาหาใครหรือเปล่าครับ
แต่กลับไม่มีเสียงตอบรับ แล้วอยู่ๆเธอก็วิ่งหายไปทางบันไดหนีไฟของตึก เพื่อนก็งงกับเหตุการณ์อยู่สักพักหนึ่ง แต่แล้วก็อดขนลุกซู่ขึ้นมาไม่ได้ พอนึกถึงคำที่ผมเคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ได้ว่า หอนี้ไม่มีเพื่อนหรือคนรู้จัก เพื่อนผมก็เลยโทรตอน ตีสาม เพื่อจะถามนั่นเอง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ถามตอนนั้น และเก็บของออกจากหอไปแบบเงียบๆ อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นผมกับแฟนก็ยังอยู่ที่หอนั้นพักหนึ่ง จนในที่สุดเราก็ได้ย้ายหออีกครั้ง วันที่จะย้ายออก เราสองคนช่วยกันเก็บข้าวเก็บของจนเรียบร้อย จนมาถึงเตียงเจ้าปัญหา อาจจะดูไม่ดีต่อหน้าเจ้าของหอไปบ้าง แต่ความจริงก็คือ ปกติเราจะรีดเสื้อกันบนที่นอนนั่นแหละ เลยเป็นเหตุให้ทิ้งรอยค้ำไว้เป็นหย่อมๆ เลยคุยกันว่าเราน่าจะพลิกที่นอนกลับด้าน เพื่อกลบเกลื่อนรอยที่ว่านั้น แต่สิ่งที่เราสองคนเจออีกด้านหนึ่งของที่นอน ซึ่งเราสองคนมานอนทุกวัน มันเป็นอะไรที่สะพรึง และสยองกว่ารอยไหม้เตารีดด้านบนมากมายนัก เพราะมันมีผ้ายันสีแดงบ้างขาวบ้าง ติดอยู่ตรงเตียงเป็นสิบๆแผ่น ผมก็ได้แต่พูดกับบอกแฟนว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อนั่นแหละ แต่คนเราก็มีแตกต่างกันไป สุดท้ายจนเมื่อเราได้ย้ายไปอยู่ที่หอใหม่แล้ว ผมยังมีโอกาสได้แวะเวียนมา เลยถือโอกาสถามคนดูแลหอที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี ว่าที่นี่เคยมีเรื่องเล่าผีหรือเปล่า แต่คำตอบที่เขาให้ก็ไม่ทำให้ผมแปลกใจแม้แต่น้อย เขาเล่าว่า เมื่อราวๆ2 ปีก่อน มีคดีสะเทือนใจเกิดขึ้น นักศึกษาสาวท้องแล้วคิดสั้น กินยาตายทั้งกลมอยู่ในหอเช่าที่ว่านั้น ผ่านไปหลายวันเพิ่งมีคนมาเจอเพราะกลิ่น แต่รู้ไหมถึงห้องนั้นจะมีประวัติแบบนี้ ก็มีคนย้ายเข้าย้ายออก ห้องที่ว่าอยู่เสมอ เป็นเพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เรื่องเงินเงินทองทองล้วนๆ เจ้าของเขาก็รู้ดี แต่ก็ยังเปิดให้เช่าต่อไป โดยไม่ทำอะไรเลยเพราะจะได้หลอกกินเงินมัดจำล่วงหน้าฟรีๆยังไงล่ะ ก็เหมือนที่เราโดนมานั่นแหละ ขอขอบคุณ สมาชิกพันทิปหมายเลข 2255784 ได้ออกมาเล่าประสบการณ์ชวนสยองขวัญให้กับพวกเราได้ฟังกัน ขอบคุณค่ะ